Switch eShop นะครับมาประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถซื้อเกมแบบออนไลน์นะครับจากตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 แล้วก็ Switch 1 ได้เลยนะครับผมโดยที่ถ้าเกิดใครเคยสมัครไว้ที่ประเทศอื่นนะครับก็สามารถเปลี่ยนประเทศย้ายมาได้เลยนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติท่านผู้ชมเคยสมัครตัว Switch ออนไลน์หรือว่า Switch Online Expansion Pack เนี่ยก็ต้องไปยกเลิกตัว Auto Renew ก่อนนะครับแค่นั้นเองนะแล้วก็ย้ายมาเลยนะเกมที่มีทั้งหมดนะครับก็ยังสามารถเล่นได้นะครับไม่ได้หายไปนะแล้วก็ตัว Nintendo Switch Expansion Pack หรือว่า Nintendo Switch Online เนี่ยก็สามารถใช้ต่อได้เลยนะครับก็ย้ายมานะภาพรวมของ Store เนี่ยก็มีราคาเป็นไทยทั้งหมดนะครับแล้วก็ใช้บัตรเครดิตไทยใช้ PayPal ได้นะครับแล้วก็จะไม่โดนบวกค่าชาร์จการใช้บัตรเครดิตเพิ่มพวกค่าเงินที่ไม่แน่นอนนะนี่คือราคา fix เลยนี่ก็เป็นข้อดีนะครับแต่ถามว่าเกมเนี่ยมันมีเยอะแค่ไหนนะก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับ store อื่นที่ลงมาลอง search ดูนะก็อาจจะยังไม่สุดๆนะครับก็อาจจะค่อยๆเริ่มนะค่อยๆเติบโตไปนะใครคิดยังไงกับตัว Nintendo Switch eShop นะก็แบ่งปันกันมาได้เดี๋ยวลงมาไปเล่นต่อว่ามันเป็นยังไงบ้าง